ไม่ไปแอบได้กัน
จ้ะ
แกหัวทุเรียน
ค่ะ
รถที่ไปได้ดิ
อ๋ออันนี้ด้วย อันนี้ด้วยลืมอันนี้ อันนี้30 บาท
ไว้
30
แล้วขนมหน่อย
อะไรนะ50 บาท ศิลา เขียนนะศิลาสามอัน
ผู้เอาได้ไหนก็ได้ที่ตลาดนัดต้นหมาก่อน
ไม่ใช่ปลาลูกมัน
เออเอาไว้ก่อน
ไปเรื่องเรื่องเนาะ
ฟูฟูก็มี นะกาดขาวเหรอ
กวางตุ้ง
30 บาท
นี่ปลานี่
ปลานิลนี่60 บาท ปลานิล60 บาทสับแล้วไอ้ที่ไม่สับก็มี
แต่ทีนี้เอาที่ผักไปนะ
จ้าเอาปลานิลที่ไม่สับ
ของใหญ่
เอาไม่ได้
เอาสักสามท่อนใช่ไหม
เอาท่อนเดียว
นะโจ๊ก
แล้วก็แค่หมดบอก
เอาอย่างนั้นทำไม
กล้วยฟู
เดี๋ยวซื้อ
ขนมตาลวุ้น
ได้กลับเลยเอาหางใช่ไหม
โอ้ยายไม่กินหัว
แกมาขาย
ยายมาหาเจ้าบ่าวเนาะ
60 บาทไปนึ่งได้เลย
90 100 120 บาท
หาไปผมซื้อรถมาใส่
เข้ามากิน
ก็เจอขนมอย่างนี้
ที่โลกใช่
ขนมเยอะนะข้างบนก็มีเต็มเลย
อะไรที่ลงได้
ครับ
โอ้ยคนเดียว
ข้างบนนะ
อันนี้
ขนมก็มี60 บาทปลาทูนึ่งก็มีนะอร่อยด้วย
เรื่องแต่ผมซื้อเยอะมันกินแล้วประเทศปัญหาจะไม่ต้องทำงาน
พอละ10 บาทนี่เหรอ
เรื่องขนม
ขนมนี่วุ้น
ขาไม่ดีกินแล้วเดินไม่ได้สบายเลย
มันปวดขาดิ
ไม่รู้ผมว่ากินผมชอบ
เออ เดี๋ยวลงมาเล่นแล้วก็จะบอกให้
ผมมากินผมมันหวาน
เดี๋ยวลงมาเล่นผมมากินอย่างนี้
อันนั้นสองอย่าง45 บาท
เดี๋ยวมาเล่นกินไปกินได้ดี
แกงพุงปลาก็มีนะ
ไอ้ไปกิน
แกงไตปลาอร่อย
นี่กินไม่ได้หรอกอันนู้นนี่
แกงสีฟ้าเอาน่ะ
จ้ะ
แกงของยา
แกง70สองถุง70 80 95 บาท
โอ้ยจับเอา
เท่าไหร่ก็ได้ก็เดี๋ยวไปนี่ที่ผ่านบาท
จ้ะ อันไหน จ้ะ
ไม่เอาที่นี่ นี่น้ำมันไปอ่ะ นี่จะไม่ต้องไปไกล